สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ อ่ะวันนี้คลิปนี้นะครับเราจะมา คุยกันนะครับเรื่องรีเลย์พัดลม เนาะ หลังจากเราเปลี่ยนมาแล้วนะครับตัวผมเนี่ยใช้มาน่าจะเดือนเดือนกว่าแล้วนะครับหลังจาก ที่เปลี่ยนเอ่อรีเลย์พัดลมมาเนาะ หลายท่านอาจจะได้เปลี่ยนแล้วนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนบางทีแบบเฮ้ยคลิปนั้นไม่เห็นหรือแบบเพิ่งเพิ่งเจอนะครับหรือเพิ่งว่างนะครับ บางคนก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าของไม่มีใช่ไหมครับก็เหมือนที่ก๊อฟเคยบอกแหละ นะตอนนั้นที่ทำคลิปอยากให้ทุกคนน่ะรีบเข้าไปเปลี่ยนเพราะอะไรเราก็กลัวเนาะรถมันออกไปเยอะบางทีอุปกรณ์ตอนทำมาครับทั้ง part ที่จะต้องใส่รถใหม่ด้วยที่เอามาเปลี่ยนด้วยบางทีมัน เขาเรียกว่าอะไรครับมัน ไม่ครบ นะครับมันไม่ครบ ก็ อ่ะใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็โทรนัดคิวเช็คคิวนะครับเพราะว่า ปีนี้เมืองไทยหนาวนานนะครับเพราะทุกวันนี้ก็ยังอากาศยังเย็นๆอยู่เนาะนะครับก็นัดคิวกันแล้วก็ไปเปลี่ยนกัน นะครับ เรื่องการเปลี่ยนระยะเวลาในการเปลี่ยนของแต่ละ แต่ละที่แต่ละศูนย์นะครับ บางทีบางคนบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนแป๊บเดียวเองไม่ถึงชั่วโมงเลยบางคนชั่วโมงหนึ่งบางคนชั่วโมงครึ่งทำไมมันมันถึงไม่เท่ากันตามในระยะเวลาจริงๆอ่ะเขาให้เปลี่ยนประมาณชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมงอ่ะประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเลยแหละ นะครับ แต่ว่าเร็วช้ามันขึ้นอยู่กับความคล่อง นะครับ คล่อง ของคนที่เปลี่ยน อารมณ์แบบง่ายๆแล้วแบบเราทำบ่อยอ่ะเราก็คล่องมันก็เร็วใช่ไหมครับไม่คล่องเขาก็ทำช้าหน่อยหรือว่าบางคนเขาแบบ ละเอียดอ่ะ ใช่ปะเขาก็ต้องใช้เวลานะครับในการเก็บสายเอ่ยในการทำนู่นทำนี่เอ่ย นะฮะมันก็ ระยะเวลาตีไปสักประมาณสักสองชั่วโมงแล้วกันไม่เกินนี้นะฮะก็ เป็นเวลามาตรฐาน เนาะมาตรฐานนะตามเอกสารจริงๆชั่วโมงนึงด้วยตอนเนี้ยนะครับก็เอาเป็นเวลามาตรฐานประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วกันเราก็ตีเผื่อไว้นะครับเผื่อบางทีเฮ้ยมาเปลี่ยนรีเลย์เราต้องไปทำงานต่อจะได้รู้นะครับก็เผื่อไว้เลยสองชั่วโมง อ่ะ แล้วก็ อย่างหนึ่งนะครับที่โดนถามกันมาและพูดคุยกันเยอะๆนะฮะอันนี้ตอบยากนะเป็นคำถามที่ง่ายแต่ตอบยากก็คือหนึ่ง ทำไมแต่ละที่เก็บไม่เหมือนกัน นะก็ ขึ้นอยู่กับคน อันนี้ก็กล้าพูดเลยขึ้นอยู่กับคน นะครับ คนไหนทำงานแบบ ละละเอียดเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อย คนไหนทำงานไม่เรียบร้อยก็ก็พูดยาก แต่ถามว่ามาตรฐานเขามีไหมมาตรฐานเขามีแหละ มาตรฐานเขาก็มีมาแหละ เรื่องของตำแหน่งในการทำวิธีการทำวิธีการพันวิธีอะไรพวกนี้มีนะครับ มีมา ผมไม่เห็นเอกสารนะ แต่ว่าผมไม่ไม่ได้เข้าไปอ่านทั้งหมด อันนี้อันนี้ผมก็ต้องยอมรับก่อนนะครับ ว่าเขามีไหมว่าต้องเก็บอย่างนี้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  แต่ต่อให้ไม่มีอะครับ ต่อให้ไม่มีเป็นเป็นเป็นตัวหนังสืออะจริง ๆ แล้วมันก็ มันก็ควรจะรู้เนาะ ทำแล้วมันก็ควร ทำให้ดีใช่ไหมเพราะมันก็เป็นรถลูกค้าเรานะครับ ก็เอาไม่เป็นไรก็แล้วแต่ละที่ละกัน ตอนแต่ละคนไปรับก็ตรวจเช็คกันอ่าถ้ามันมีความรู้สึก
อืม เรียบร้อย กูต้องใช้คำ
อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ Easy Pass ผมไม่เปิด ทั้งทั้งที่ผมก็จ่ายเงินไปแล้วนะ เกือบแล้ว เกือบเสียบป้ายแล้ว เมื่อรีเลย์อยู่เกือบเสียบป้ายแล้ว เพราะมันตืดแล้วอยู่ดีๆ มันไม่ยก นะครับ อ่ะ มาต่อนะครับ ก็ <laughs> คลิปเรานี่ ไม่มี เรียวๆตลอดนะครับ อ่ะ ก็มาต่อนะครับ ก็ เอ่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ถึงไหนนะ ที่บอกว่า อ่ะ มามาตรฐาน
เออเราก็ต้องทำให้ดี
เออ จริงๆ มันก็ต้อง มันก็ต้องทำให้ดีแหละ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็เป็นรถลูกค้าเรา เราก็ตรวจเช็คแล้วกันครับว่า เออ เปลี่ยนยังไง ถ้าเรารู้สึกว่าเขาแบบ เขาไม่เก็บให้อ่ะ เรา เราก็ แจ้งเลยนะครับ เราก็แจ้งเลย เนาะ หรือว่าถ้าเกิดบางคนบอกเขารับมาแล้ว แล้วเพิ่ง เพิ่งเห็น ใช่ไหมครับ หรือบางคนแบบไม่เห็นเพราะมัน มันปิดตัวฝาครอบใช่ปะ มันก็ พูดยากอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอแล้วเรารู้สึกไม่โอเค เราก็แจ้งเขาครับ แล้วก็ให้เขาไปเก็บ นะครับ แต่อันนี้ก็ฝากถึง ทุกๆคนเนาะ ตอนทำให้ลูกค้าก็เอาให้ ให้รอบเดียวจบอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องมามีปัญหากัน มีความรู้สึกโอ้โหลูกค้าเยอะ จริงๆลูกค้าไม่เยอะหรอกครับ คิดแค่ว่าของที่เราทำเป็นของของเราจบแล้ว นะครับ เราคิดว่าสิ่งที่เราทำเป็นของของเราอ่ะ อันนี้ฝากเลยนะ โกรธได้นะครับ ต่อให้เป็นพนักงานบริษัทผมดูเลยนะ ทำเสมอนะครับ คิดว่าของที่เราขายลูกค้าทำให้ลูกค้าเป็นของของเราอ่ะ เออ แล้วคุณจะรู้อ่ะ นั่นนะคือความรู้สึกลูกค้า เพราะลูกค้าทุกคนนะครับ หรือตัวเราเองอ่ะ เราไม่อยากให้ได้ของไม่ดีไม่เรียบร้อยหรอก ถูกไหมล่ะ เออ อย่างนั้นก็จงดูแลเขาซะ เพราะเราทำงานบริการ นะครับ อ่ะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าทำมาแล้วก็เหมือนที่เขาบอกครับ ถ้าเราไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเราเห็นเราไม่โอเคเราก็ให้เขาไปเก็บใหม่นะครับ แล้วก็มาถึงในสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ถามกันมากที่สุด จนต้องเอามาทำคลิปเนี่ยแหละครับ วันนี้ นะครับ แน่นอนเมื่อเราเปลี่ยน อะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเราเปลี่ยนอะไรไปสักอย่างหนึ่ง มันก็จะต้องมีความตั้งข้อสงสัยว่ามันปกติไหมมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนู่นนี่นั่น ใช่ไหมครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแจ้งเลย นะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปแจ้งเรื่องนั้นเรื่องนี้ก่อนดีกว่า เรื่อง ไปเปลี่ยนรีเลย์แล้วลูกค้ากลัว ว่าการตัดต่อชุดสายไฟของรีเลย์มันจะทำให้ประกันระบบไฟรถขาดไหมไม่ขาดนะครับเพราะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ ford แจ้งมาไม่ขาดแน่นอน นะครับไม่ขาดแน่นอน เพราะ ford เป็นคนบอกเองให้เปลี่ยนนะครับนั่นเท่ากับว่าการเปลี่ยนชิ้นนี้เขาดูแลไม่ขาดแน่นอน เนาะอ่ะวิธีการเปลี่ยนก็เหมือนที่เขาบอกเขามีเอกสารมีวิธีการทำมานะครับเขารู้อยู่แล้วถ้ามาจากจุดนี้ไม่ขาดแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งที่เจอนะครับอันนี้ไม่เยอะแต่เมื่อกี้ลืมไปแล้วนะครับเพิ่งนึกได้ก็คือทำไม บางที่ตัดต่อนะครับ บางที่ถึงเปลี่ยนแค่ตัวรีเลย์นะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าส่วนใหญ่ตัดต่อหมดเพราะเขามาทั้งชุดเขามาทั้งชุดรีเลย์ชุดที่เป็นชุดสายไฟนะครับอันนี้คือมาตรฐานที่ ford ได้ทำส่วนว่าทำไมบางที่เปลี่ยนแต่รีเลย์ อันนี้ต้องถามเขา นะผมบอกได้เลยต้องถามเขาอาจจะเป็นบอกว่าเอ้ยพี่มันรับได้เพราะว่ามันก็ยังไม่ไหม้ไม่ดำตัวฐานนะฮะ อย่างนั้นเขาก็ต้องแจ้งมาเป็น เป็นสิ่งที่เขาแจ้งมาเนาะแต่สิ่งที่เขาให้เปลี่ยนเขาให้เปลี่ยนทั้งหมดนะทุกอย่างมันต้องรองรับแหละ นะครับที่ที่เขาให้เปลี่ยนทั้งหมดอันนี้ผมตอบไม่ได้เลยตอบยากเลย นะครับแต่มาตรฐานที่เขาให้เปลี่ยนคือเขาให้เปลี่ยน เปลี่ยนทั้งชุดนะครับคือการตัดแล้วก็คือการทำเก็บสายไฟนู่นนี่นั่นนะครับ ford ไม่เคยให้เปลี่ยนแต่หัวนะ แต่ว่าบางที่ที่เปลี่ยนแต่หัวผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับหรือว่าเขาอาจจะไปคุยกันข้างหลังว่าเอ้ยเปลี่ยนแต่หัวได้หรือว่าฐานมันไม่ไหม้นะครับแต่มันจะเป็นมาตรฐานที่ผมรับรู้มาแล้วกัน เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเอาใครนะครับหรือว่าเป็นแบบ เกี่ยวกับศูนย์บริการถ้าเกิดมีมาพิมพ์มาเลยครับพิมพ์มาที่ใต้ช่องเลยนะครับใต้เม้นต์เลยอัปเดตเดี๋ยวปักหมุดให้เลยนะครับ เออถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวปักหมุดให้เลยแต่ที่รู้อะครับที่อัปเดตมามันมันเป็นการเปลี่ยนนะครับ คุณจะบอกว่ามันไม่ไหม้ไม่ดำเลยไม่ต้องเปลี่ยนก็ไม่ใช่ เนาะเพราะรีเลย์ตัวรับไฟก็ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ตัวนี้มัน รู้สึกจะแปดสิบมั้งตัวเก่ามันเจ็ดสิบตัวนี้จะแปดสิบนะจะจะต่างกัน นะฮะ อ่ะอันนี้ก็ ลองดูนะครับใครไม่เปลี่ยนหรือว่าลูกค้าเป็นคนบอกว่าอ๋อไม่เปลี่ยนครับให้ ให้ใส่แค่รีเลย์ก็อ่ะอันนั้นก็คือเรื่องของลูกค้านะครับแต่ว่ามาตรฐานเขาให้เปลี่ยน โชว์รูมผมเนี่ย มันมีเนาะรถที่อยู่ในที่ส่งลงมาที่อยู่ในล็อตการผลิตที่ต้องเปลี่ยนรีเลย์ทั้งทั้งที่ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับผมกล้าบอกได้เลยมันไม่มีทางดำมันไม่มีทางไหม้มันไม่มีทางอะไรเลยเพราะมันเพิ่งลงมาจากเทรลเลอร์ แล้วก็มาจอดอยู่นะครับจอดอยู่ที่โชว์รูมไม่ได้เอาไปไหน ตอนเราเปลี่ยนก่อนส่งมอบลูกค้าครับเราก็เปลี่ยนเหมือนลูกค้าที่ออกไปใช้แล้วอะ ศูนย์บริการผมยังไม่มีเลยถอดกรอบออกมาแล้วดึงรีเลย์แล้วเอารีเลย์ใหม่ไปติดไปเปลี่ยนไม่มีนะครับมาตรฐานเราก็มีเนาะมาตรฐานเราก็มีแล้วก็เราก็ทำให้ลูกค้าเรานะครับ เราก็ทำให้ลูกค้าเราแต่ตอนนี้ก็อาจจะต้องลุ้นหน่อยเพราะว่ามันมีช่วงที่ของขาดเหมือนที่บอกครับบางคนเพิ่งรู้บางคนเพิ่งว่าง เปลี่ยนกันไปเยอะแล้วก่อนปีใหม่ต้นปีใหม่มาเปลี่ยนมาเยอะตอนนี้ก็มีของขาดก็รอกันนิดนึงเนาะ อ่ะมาถึงประเด็นเรื่องที่ว่าแต่ละคนตั้งข้อสงสัยนะครับ เจอมาสองเรื่องหลักๆนะครับหลักๆเลยหนึ่ง พัดลมรถเสียงเบากว่าเดิม มันดูนิ่งมันดูเงียบกว่าเดิม นะครับ อ่ะ โดยส่วนตัวผม ผมว่ามันเหมือนเดิม แต่จังหวะแค่ที่เราเปลี่ยนกันช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาว และอากาศมันเย็น ลองสังเกตดูดิตอนขับอ่ะอุณหภูมิที่จอเรือนไมล์ก็ได้ครับ เนาะ ตัวเลขมันยังไม่มากเหมือนสมัยก่อนเลยที่เป็นหน้าร้อนกับหน้าฝนเลย ใช่ปะ นั่นเท่ากับว่าพัดลมไฟฟ้านะครับ มันจะทำงานนะครับแบบ ทำงานเต็มที่ทำงานเสียงดังอ่ะที่แบบทุกคนชอบเอาไปโพสต์เอาไปพิมพ์เอาไปล้อกันอ่ะนะครับเพราะอะไรอากาศมันร้อนตอนมันร้อนมากๆพัดลมก็จะทำงาน เพื่อให้รถมัน เย็นเร็วที่สุด เนาะระบายความร้อนได้ดีที่สุด อ่ะมันก็จะทำยิ่งสตาร์ทตอนกลางวันอ่ะแดดเปรี้ยงๆอ่ะจะรู้เลยโอ้โหดังกันจนเอามาล้อเลียนกันเอามาเล่นกันนะครับ แต่ช่วงนี้อากาศมันเย็น นะครับ มันก็เลยเงียบ ลองสตาร์ทตอนเช้าๆ กับสตาร์ทตอนเที่ยงๆดูที่อุณหภูมิไม่เหมือนกัน ผมว่ามันเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับไม่ผมไม่เห็นมันเงียบลงเลย มันก็เงียบตอนที่เครื่องไม่ร้อนมากแต่ตอนที่มันอากาศร้อนๆอ่ะผมก็เห็นมัน ของมันอ่ะเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าหน้าที่รีเลย์ที่เปลี่ยน <laughs> มันไม่เกี่ยวกับความดังหรือความเบาของพัดลม นะครับเออมันไม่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 เกี่ยว แล้วก็ ที่ถามกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อ พัดลมไอแอร์เนี่ย ร้อนขึ้นนะครับแอร์เนี่ยร้อนขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอนะแอร์ร้อนขึ้น อันนี้ผมก็ว่ามันก็ไม่เกี่ยว นะครับ แต่เพียงแค่ตอนเราเปลี่ยนมาเนี่ยเราเราเราตั้งข้อสงสัยมันก็ไม่แปลกหรอก แต่จะบอกว่าเรื่องแอร์ครับ เหมือนกันเลยลองดูดีๆนะ โดยปกติบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิสามสิบกว่า ขึ้นมาสตาร์ทรถอ่ะยี่สิบปลายสามสิบมั่งนะครับอุณหภูมิที่เราเจอกัน คุณลองคิดถึงตอนคุณอยู่ข้างนอกอ่ะ เดินอยู่ข้างนอกกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างนอก อุณหภูมิสามสิบกว่าตอนขึ้นมาบนรถอะครับ อยู่กับแอร์ เปิดแอร์ยี่สิบสามเนาะคนไทยก็มาตรฐานก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แหละนะครับ มันเย็นเนี่ยเพราะอากาศข้างนอกอุณหภูมิในรถอะมันยังเกินเลยตัวเลขอะกับ ที่เราเปิดอะอุณหภูมิจอขึ้นเรือนไมล์ยี่สิบเก้าเราอาจจะไปสัมผัสจริงๆสามสิบกว่าตอนเราขึ้นมา อุณหภูมิรถเราตั้งไว้ยี่สิบสามรถมันก็ต้องทำให้ ให้อุณหภูมิมันได้อยู่อยู่ตามนั้นแน่นอนครับมันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นความเย็นออกมา แต่ ช่วงเนี้ยอากาศมันเย็นบางทีเราขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเราอยู่ข้างนอกหูอากาศหนาวมากเลยเย็นมากเลยเราขึ้นมาบนรถ ดูที่สังเกตที่จอเรือนไมล์ดูก็ได้ครับอุณหภูมิบางทีอ่ะ บางที่อ่ะต่ำกว่ายี่สิบ นะครับบางที่เนี่ยเลขสิบเอง สิบ สิบเอ็ดเองบางที่ยี่สิบ ใช่ปะตอนเรามาเปิด แอร์เหมือนเดิมนะครับที่อุณหภูมิที่เราตั้งไว้ยี่สิบสามครับมันออกมามันออกมาเป็นลมร้อนอยู่แล้ว มันออกมาเป็นลมร้อนอยู่แล้ว เออแต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิ ข้างนอกมันสูงกว่ามันก็ต้องออกมาเป็นลมเย็นไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับรีเลย์ที่เปลี่ยนหรอกมันเกี่ยวกับตัวอุณหภูมิ อันนี้ผมเจอมาเพราะหนึ่งคือคนแรกเลยนะ แฟนผมเนี่ยแหละ ผมก็คิดว่าตายแล้วกำลังจะไปส่งรถเลยไม่แน่นอนเลยต้องมีอะไรมีปัญหามีเอฟเฟกต์แน่เลย จัดเลยครับรีบลงไปเอ้า มันก็ไม่ไหม้ทุกอย่างก็ปกติ อะไรก็ก็ปกติไปหมด
แต่ไปเงินค่ะ
ทีนี้แหละไม่ต้องไปแล้ว ถ่ายคลิปไปติด Easy Pass ไปเนี่ยไม่ถึงแล้วที่ทำงานเนี่ย
เพราะว่าเมื่อกี้ใช้ของคุณไง
เอาก็ต้องก็ต้องใช้อันเดิมดิ
ไม่ใช่มันไม่ได้มั้งหมดเงินคุณน่าจะหมดมันต้องใช้ผ่านแอป
จะหมดได้ไงอะมีอยู่ร้อยกว่าบาทอะเอามานี่
มาให้พี่
ไม่ได้รับครับก็มาจากช่องนี้แหละครับ
ไปต่อ
มี Easy Pass ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเปิดมั่งเดี๋ยวปิดมั่ง เนี่ยแล้วก็ชอบขัดจังหวะขัดจังหวะแล้วก็ลืม นะครับ
แอร์แอร์แอร์
อ่ะก็จะบอก ก็จะบอกว่ามันไม่เกี่ยวนะครับแฟนผมก็เป็น เนาะลูกค้าโทรมานะครับ แต่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเราตั้งข้อสงสัย ผมก็มองว่ามันก็ไม่แปลกนะครับ ที่เราจะตั้งข้อสงสัยแล้วถาม อะไรที่เราไม่รู้เราก็ถาม ถามมาดีใช่ปะเราก็จะได้รู้นะครับ แต่ว่าอ่ะเราก็จะต้องมานั่งดูด้วย ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากเปลี่ยนมาแล้ว เฮ้ย อาการมันมีอะไรผิดปกติไหมนะครับ อย่างเงี้ยเนาะสงสัยถามถามปุ๊บเคลียร์เคลียร์ก็จบ ก็ไม่ต้องเข้าศูนย์ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานก๊อฟด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ยังไงนะครับ คลิปนี้ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดนะครับ ตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ